เกลียดสิ่งไหนทำไมได้สิ่งนั้น จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ทำตัวเกลียดมันจริงๆก็ได้ อาจจะทำตัวเหมือนกับว่าชอบมันรักมันนะคะ ด้วยการคิดถึงมันบ่อยๆ หรือฝังใจกับเรื่องนั้นเข้าไปข้างในนะคะ อย่างถ้าปอบอกว่าเกลียดคนเจ้าชู้เนี่ยเห็นไหมคะพอพูดคำว่าเกลียดคนเจ้าชู้พอมีคำว่าคนเจ้าชู้ปุ๊บในสมองนะคะของคนที่ได้ยินหรือเราเองนี่แหละที่ได้ยิน เราจะผุดภาพคนเจ้าชู้ขึ้นมาทันที ว่าเจ้าชู้เนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะคะ วิธีแก้ง่ายๆค่ะ แทนที่จะไปโฟกัสที่ความเกลียดนะคะ ให้ถามตัวเองค่ะว่า ไม่ชอบคนเจ้าชู้แล้วชอบคนแบบไหนล่ะ ชอบคนที่ซื่อสัตย์ในความรักนะคะ ดังนั้นนะคะ ความเกลียดกับความชอบเนี่ยปอเปรียบเสมือนต้นไม้สองต้นก็แล้วกัน ถ้าคุณไปให้ความรู้สึกกับอันไหน ก็เหมือนกับคุณไปรดน้ำพรวนดินให้สิ่งนั้น ถ้าคุณไปให้ความรู้สึกกับความเกลียดว่าอ๋อฉันเกลียดคนเจ้าชู้ ก็เท่ากับคุณไปพรวนพรวนดินรดน้ำให้กับ คนเจ้าชู้เอ่อเรื่องของคนเจ้าชู้คิดแต่เรื่องนี้นะคะ อยู่ในสมองยังไปให้ค่ากับมันอยู่นะคะ เปลี่ยนไปรดน้ำพรวนดินนะคะ ให้กับสิ่งที่เราชอบ ฉันชอบคนที่ซื่อสัตย์ในความรักนะคะ แล้วก็คิดถึงแต่สิ่งนี้บ่อยๆนะคะ แล้วเราไม่ไปคิดถึงเรื่องที่เกลียดเดี๋ยวนะคะ ไอ้ต้นที่เกลียดเนี่ยนะคะ ต้นเกลียดเนี่ยมันจะเหี่ยวเฉาตายไปเอง มันจะไม่อยู่ในใจเรา เราจะเหลือแต่ความชอบ แล้วเราก็โฟกัสได้แต่ตรงนี้นะคะ เมื่อเรารดน้ำพรวนดินคิดนะคะ แต่เรื่องตรงนี้มันจะออกดอกออกผล แล้วก็เป็นผลลัพธ์ในชีวิตให้เราเห็นเองค่ะ